5วัดสิริครับผู้ใหญ่รัก วัดสิริจันทาราม ไปแล้วครับเฮ้ยไปเว้ยบินแรงเว้ยเอ้ย ได้ตังค์เว้ยได้ตังค์ถ้าอย่างเงี้ยได้ตังค์ยังไงก็ได้ตังค์ ได้ไหม น่าจะได้ เฮ้ยวัดตรงนี้ได้เลยป่ะ
เอาไม่โดนไม่
โอ้โหเหลือมุมเดียวแล้วเว้ยเลย 1,000 ใช่ ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ขอจะไปเลยวัดกลางนี่แหละจะชัยหรือจะอะไรไม่รู้ ขออีกใบหนึ่ง แล้วสักครู่นะครับ ยังแดงและขาวอ่ะเอาขาวจุดเลยครับสจจุดเลยสายที่ 9เกตประภา นะ เกตประภา ครับนี่วัดตะวันเลืองหรือวัดเกตประภาคือวัดเดียวกันขอเชิญนะครับวัดตะวันเลืองอบจ สจจุดแล้วยังวิ่งเลยบอกกับสจจะอยู่ทำไมล่ะจ้า มันตั้งไฟแดงแรงดีเฮ้ยบินได้เชื่อมมาเลยเฮ้ยมันเข้าเชื่อมจริงๆนะ เฮ้ย รอสักครู่หนึ่งมาสายที่10บางกุดีทองไม่เป็นสองรองใครสิงห์ร้ายแห่งใจโลนี่หยิบไประดับ2เรื่องยอดนะครับรองจากวัดบางโพในเพราะว่าอบจทำแฮตทริกเลย2ยอด มีลูกหนูสายเดียวเนี่ยที่เกี่ยวไป2ยอด รับขึ้นตังเลย100ไอ้หนูมา ถึงจะร้อยน้อยแล้วก็ไม่เป็นไรร้อยนึงก็ของเราเว้ยใครก็จะเอาอะไรไปครับหมดรอบเลยสายที่7รอบแรกนะครับลูกที่1วัดบางกุดีทอง สิงห์ร้ายแห่งไซโลเลยนะครับเนี่ยมาแล้วนะครับปตทเลยลูกอ้วนก็ปุ๊กลุกเลยนะฮะ เสียงดีไฟดีด้วยแล้ววิ่งดีด้วยโอ้โห ได้ตังค์เลยได้ตังค์ โอ้ยนะกำนันยังลุ้นตัวโก่งเลยปะ นะ ได้ ได้ไหม ได้จะเป็นอย่างนี้กำนันบอกยังไงก็ต้องจ่าย รับเดี๋ยวรอบที่2อาจารย์จดว่า อาจารย์เขารู้ไหมเนี่ยจานนี้เราจะ